สบายดีดีมีแฮงครับพี่น้องครับ แบงค์น้ำหยังคือขี้ไล่ครับแต่แบงค์มึงไม่เรียน บรรยากาศช่วงเช้าพี่น้อง รถแมคโครมาซอยแหละครับมาซอยตั้งแต่เมื่อคืนนี่แหละแต่ว่า หังซอยคันเดียวเพราะว่ามันเดึกครับประมาณ5 ทุ่มรถเพิ่นมาฮอด เอาขอบคุณผู้ประสานงานขอบคุณบอสโจหลายๆครับ ประสานนั่นทางรถแมคโครมาให้ครับ แต่มันบ่เห็นหุงก็เลยบ่อยากเฮ็ดต่อเฮ็ดคันเดียวลาก แต่รถเครื่องปั่นขึ้นซื่อๆเมื่อคืนนี่ครับ รถคันนี้ก็เลย แข้งแรงแงงอยู่นี่ตั้งแต่เมื่อคืนหมดแล้วพี่น้อง เอา
ไปบ้านเราไปบ้านหันเลยปลากระย่างกับปลาหลายอยู่นี่บ้านอยู่นี่
ไม่สั่งหยังอยู่ไสมันเถอะนอนของตะลุก
ผู้ใดบ้านหรือบ่
โอ้ยไปยังประมาณเขาประมาณมาแต่พุ่นมันลมโพด
น้ำลึกบ่
น้ำบ่เลิกน้ำพอเพียงเนี่ยแต่มันลม ลมคักเลย
แย่ไปบ้าน
เอาครับดึงพี่น้อง เอาออกจากต้นไม้กันนะ เอาอีหลายครับมาเต้นให้พี่ให้น้องเขาเบิ้งพะนะเอา ถอย เจ้าบ่เล่งกันได้เด้อรถแม่ครัวลากอะ ตัวละฟรีรวยๆวะ เอาสายย่านแล้วเนี่ยบ่เนี่ยไปเองเนี่ยบ่เนี่ยไม่ได้เหยียบสายเนี่ยพอ เห็นบ่ล่ะมันมาลงหลุมนี่อีกเนี่ยนั่นน่ะนั่นน่ะ อันเพิ่นบ่ดึงขึ้นบ่ได้เนี่ยนี่ก็ได้ <laughs> พี่จะสิให้เพิ่นฟังอ่ะ เอาขึ้นแล้วครับรวยๆแล้ว
เขาเรียกว่ามันขึ้นอาชีพเป็นไปหลายบาทเขาแหละ
เนี่ย
อาชีพค่าเบียร์มัน
ขึ้นได้แล้วขึ้นได้แล้ว
เชี่ยเรียนสูงลงเนี่ยไหมเชี่ยทีนี้เนี่ย
ว่าเป็นขี้ตมบ่ หรือเป็นขี้ตมบ่
ว่าเอามือรอน้ำมาเชี่ย ผมจอดซุ้มเลย
สั่ง
พอมาแล้วเขาเลยรถโค้งเขากับปากกันนี้มาแล้วแบบ
อันแต่งหมองนี่ให้นะปังนี่แม่ แต่งหมองเบิ่งหมอลำให้นะปังครับนี่ นี่ไม่ขี้ตมไหม เออไปไปไป ได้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  พอทางเขามาก็ต้องเคลียร์ทางเขามานำ มันเป็นเลนครับเมื่อคืนนี่ มันเป็นบางเลนเป็นบางไส้ครับ หลังจากฝนตกแล้วตั้งแต่คนยางกับแปรสิไปบ่ได้ โอ้รถอัน รถเครื่องปั่นเขา ติดอยู่ฝากรถคันขาวๆไปอีกนี่พี่น้องยางไปเมื่อคืนนี่ ลากขึ้นไว้ตั้งแต่เมื่อคืนพุ่นแล้วครับ แต่ว่าเขามาบ่ได้ก็ ผู้ดูแลรถก็เลยนอนเฝ้าอยู่พุ่นเลย เออรถหัวหน้าก็ติดนี่รถไอเอสออกบ่ได้คือกัน ลากไปข้างหน้ารถคันนั้นน่ะ คันไอ้รถไอ้ไฟก็ติดครับ ไปบ่ได้ดอก ลูกพี่ เดี๋ยวรถไฟครับ อันมีแมคโครอยู่บ่หนักใจดอกพี่น้องบัดนี้ เมื่อคืนมันมืดแปดด้าน <laughs> ทั้งฝนตก ทั้งบ่มีไฟใช้เนาะ ทั้งบ่มีฮอดน้ำอาบ พากันโตนน้ำคลองขุ่นๆ นี่แหละครับ หม่องนี้นี่งานเข้าแท้เด้อเนี่ย บวกนี่ ห้ามรถต่อยลงไปเด็ดขาดหม่องนี้ เอา พี่ทหารมาซอยแล้วล่ะ เป็นสะพานที่อยู่นี่คือสะพานของโครงการชลประทาน แล้วก็ทหารมาเป็นผู้เฮ็ดครับ ดำเนินการกำลังก่อสร้าง บ่ทันได้แล้วเสร็จหรอกครับ เอา พี่หารมาแล้ว พี่หารมาแล้ว บรรยากาศเช้านี้คึกคัก มื้อนี้กิจกรรมหลากหลาย บ่ว่าสิเป็นปล่อยปลา ปลูกต้นไม้ แข่งมอเตอร์คอร์ส แล้วก็มีเวทีกลางนี่ เพิ่นกำลังตั้งนี่ บ่ฮู้ว่าเวทีหยังครับ นี่กำลังขนอุปกรณ์ลง แล้วก็ใหญ่สุดคือทีมงานสาวน้อยเฮาครับ เนาะ แต่เวทียังบ่ทันได้เท่าใด เพราะว่ามันอุปสรรคคือฝนครับพี่น้อง เป็นสบายๆ ดอกหม่องนี้ โอ้ย ลมมาหมดอ่ะ มันมาเองบ่ได้อยู่แล้วล่ะ ลมคักปานนี้ เห็นไหม ลมจนดินไถใหม่พี่น้อง เพิ่นปรับที่ใหม่ ลากขึ้นมาโน่นๆ ไปแล้ว ไปยังบ่ทันได้นี่ ยังมื่นรวยๆ อยู่ ไปบ่ได้ ไปเองบ่ทันได้เลย แดดแอมแซมแต่เช้าแท้เนาะมื้อนี้ก็ได้พี่น้อง บ้านเฮาเอิ้นแดดแอมแซมเนาะ คันแดดแอมแซมแต่เช้านี่ บรรยากาศ คันตกบ่ายมาสิเป็นก้อนขี้ฟ้าโคโมเคเมนี่แต่เก่า
โอ้โห
มองจั่งซั้นน่ะ นั่นน่ะ มองซื่อรถไฟฟ้า
ไปจอดแล้วหมู่บ้าน มองไปจอดแล้ว เอาไปเสียบออกไปข้างนอกไปแล้ว เป็นโป่งน้ำพายไหล รูบัวลงไปไหลออกไปทางไหนวะ
บ่ได้ดอก หม่องจั่งซั้นน่ะ มันเป็นอันฮูนะ มันเป็นฮูนะ
มันเป็นฮูน้ำไปได้ไหม
เอา ธนวัฒน์โทรมา แอดมินเบนโทรมาแล้ว เดี๋ยวยังสิโทรกลับ เนี่ยมันไปเองบ่ได้เด้ คันบ่ลาก ล้อขวางวะ ล้อขวางวะ คือเราสิเอาขึ้นไปซื่อนั่น ไปได้บ่ล่ะ หม่องหั้นก็ได้ เราพ่นก็สิบ่ล่มติ เอา ขึ้นไปหม่องสูงก็ปลอดภัยกว่าอยู่ทางล่างนั่นล่ะ อันนั้นก็ปลอดภัยกว่าทางล่างนี่ ห้อยขวดดินมาใส่นี่ ขวดดินมาใส่นี่จังเลยเนี่ย
ไหนๆ เนี่ย
เดี๋ยวไฟไปลงหน้า ไฟไปลงหน้าเวทีไปยังไงบัดนี้ มันก็ล้มไปหมดเลย เป็นตะล้มไปหมดเลย อย่าถอยหลาย อย่าถอยหลาย มันสิลงอีก นั่นน่ะ มื่นล่ะ ถอย ขนาดถอยเท่านั้นยังมื่น เดี๋ยว เดี๋ยว <laughs> แม่ง แม่ง หักมานี่เลย ลัดมานี่เลยครับ มื่นรวยๆ แล้ว หน้าดินมันนี่นะ หน้าดินมันมื่น เออ พอได้อยู่บัดนี้
วางกันเด้อ
มาสันคูอย่างเดียว ปลอดภัย ตรงนี้เป็นสะพานของทหารมาเฮ็ดครับ เมื่อวานก็นำเสนอให้พี่น้องได้เบิ่งแล้วล่ะครับ อันนี้คือที่ทหาร เพิ่นถามเพิ่นมาเป็นโครงการชลประทานของเฮ็ดสะพานว่าซั่นปะ ว่าทางเทิงเป็นฝาย ฝายน้ำล้น ตัวนี้เป็นสะพาน แต่ว่าก็สิเป็นสะพานแบบนี้ หรือว่าสะพานเฮ็ดเป็นคอนกรีตถาวรก็บ่ทันฮู้ครับ นี่ครับ บริเวณงาน ดอนปู่ตา ประเพณีเลี้ยงดอนปู่ตา บ้านเลี้ยงเปิงบ้านเปิงเฮือน ผู้ค้ำน้ำ ผู้ค้ำน้ำให้กิน ผู้ค้ำดินให้อยู่ ผู้เป็นพ่อเป็นแม่ เพิ่นอยู่มาก่อน เพิ่นพาสืบสานประเพณีมาก็ลูกหลานก็มาเฮ็ดต่อโดย ท่านสุทิน คลังแสงครับ อดีตรัฐมนตรีกลาโหม เพิ่นเป็นผู้หัวแม่ หัวเรือใหญ่ แม่งานในมื้อนี้ครับ วานลาวก็มาเบิ่งสถานที่อยู่ครับ จักหน่อยก็สิมี ได้ยินแต่พี่น้องชาวบ้านว่าสิมีพิธีปล่อยปลาโดยท่านนายอำเภอ เพิ่นที่เชียงยืนเนาะ สิเป็นนายอำเภอเชียงยืนแหละครับ มา เดี๋ยวจั่งติดตามกันคลิปต่อไปพี่น้อง สถานการณ์ตอนนี้คือรถมื่นขี้ตมอย่างเดียวครับ ลงอีกแล้ว เอาพ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ สวัสดี บ๊ายบาย ปูนๆ